ก็วันนี้ภูมิใจมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มานำเสนอนะคะแคมเปญใหม่ของ มิเนเร่ ค่ะ คือ Bottle Made from Bottles ค่ะ ก็คือขวด rPET นะคะ ที่เป็นขวดที่ทำมาจากขวด Recycle มาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ มันเป็นโครงการที่ดีมาก ๆ รู้สึกดีใจมากที่ได้เชิญชวนทุกคนนะคะ มาช่วยกันรักโลกใบนี้ให้มากขึ้น ให้โลกของเราสวยงามขึ้นนะคะ ด้วยการใช้ขวดพลาสติกที่ถูก Recycle มาแล้วค่ะ อยากจะเล่าให้ฟังว่าจริง ๆ ในปีนี้นะคะ มิเนเร่ สามารถ รีไซเคิลขวดนะคะ
ครับ
ให้ไม่มีการเกิดสร้างขวดใหม่ขึ้นมานะคะ น้ำหนักเท่ากับประมาณ 7,000 ตัวค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับโลกของเรานะคะ อยากเชิญชวนทุกคนค่ะ ให้ดื่มน้ำมิเนเร่นะคะ โดยเฉพาะขวด rPET ค่ะ ที่เป็นขวดรีไซเคิลจากพลาสติก
เข้ากับกิจกรรมในวันนี้เลยเนาะอากาศร้อนเลิกกินน้ำไม่ได้เล่นก็อาจจะสดชื่นด้วยเป็นไงบ้าง
ค่ะ จริงๆ น้ำมิเนเร่เป็นน้ำที่ย่าเลือกที่จะดื่มค่ะ เพราะว่าเขาเต็มไปด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติค่ะมีแร่ธาตุทั้งหมด 10 แร่ธาตุเลย ดีมากๆสำหรับสุขภาพของเรานะคะ ทั้งภายในและภายนอกย่าว่าbeauty tip ที่ดีที่สุดในโลกใบนี้นะคะ คือการดื่มน้ำให้เพียงพอ
ครับวันนี้ย่าไม่ได้มาคนเดียวที่จะรักโลกครับมันมีเพื่อนเพื่อนดารามาร่วมที่จะรักโลกด้วยเป็นไงบ้างครับกับแคมเปญนี้มันจะแบบว่ากระจายเสียงไปถึงคนทั่วโลกไหมครับ
คือจริงๆดีใจมากๆที่ในวันนี้คนเยอะมากๆค่ะนักแสดงร่วมบนเวทีก็เยอะค่ะ
เออ
เพราะว่าเป็น message ที่เราควรจะบอกต่อๆกันไปค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์นะคะ รักษาโลกใบนี้นะคะ ดื่มน้ำที่เป็นมาจากขวดที่รีไซเคิลมาแล้ว เราจะได้ไม่ต้องสร้างพลาสติกใหม่ค่ะ เราจะได้ลดขยะบนโลกใบนี้ให้น้อยลง
อ่ะย่าย้ำอีกสองรอบหนึ่งครับวิธีการช่วยขวดลดรักโลกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ตอนที่ไปซื้อน้ำนะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะ อยากให้ทุกคนดื่มน้ำของ มิเนเร่ นะคะ โดยเฉพาะขวด rPET นะคะ ซึ่งเป็นขวดที่ทำมาจากพลาสติกรีไซเคิล
อ๋อ
สามารถหย่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีทั้งหมด 50 ที่ทั่วประเทศไทยนะคะ ที่ 7-Eleven นะคะ สามารถหย่อนขวด rPET ของ มิเนเร่ ลงไปในนั้นได้เลยค่ะ รวมถึงขวด rPET โดยรวมค่ะ เราจะเอามารีไซเคิลค่ะ
อายะสับหน้าหน่อย
มีซับเองด้วย
อ๋อถอดนิดนึง
professional มาตลอด
พอไหม
อ่ะโอเคจ้ะ
ผมอะไรไหมพอไหมโอเคไหมโอเคไหม
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้
แหวนก็แยงตาเหมือนเดิมนะคะ
คะ
แหวนก็แยงตาพี่เหมือนเดิมเลย
ยินดีค่ะ
ดีให้แยงคือใส่ตลอดเลยใช่ไหมพี่อ่ะ
จริงๆอะไม่ได้ใส่มานานมากๆวันนี้เป็นวันแรกที่ถึงมาใส่ค่ะ นอกจากว่าแบบไม่ได้มีaccessory อะไรแล้วก็รู้สึกว่า มันสวยค่ะ
เออเขามีบอกเราไหม
ที่สุดหลังจากนี้ไปใช่ไหม
ก็พยายามค่ะ พยายามใส่
อย่างเขามีขอร้องอะไรไหมว่าแบบว่าใส่ตลอดนะหรือว่ายังไงบ้างคะ
พี่แบร์เหรอคะ ไม่เลยค่ะ ไม่ได้ขอร้องเลยค่ะ ก็อยากใส่เพื่อเขาด้วย
เออ
ต้องระวังยังไงบ้าง พี่ยาเพราะมันใหญ่อยู่
ก็ ฮะ
มองกลางลูกเวลาตอบมองกลางครับ
โอเค จริงๆก็ตอนที่เดินก็จะแบบหมุนหมุนแบบหมุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ใส่บ่อยขนาดนั้น
ก่อนหน้านี้เหมือนคุณแปรบอกว่าไม่อยากให้แบบย่าใส่เพราะว่าคนโฟกัสเยอะกลัว
อ๋อเหรอ บ้า รู้เป็นคนที่แบบไหวพริบดีอยู่ค่ะ
ก็คือมั่นใจได้ใช่ไหมครับว่าแหวนวงเนี้ยมันจะไม่หาย
พูด
เรามั่นใจได้ใช่ไหมเพราะเรา safety ดี
เนี่ยเริ่มกังวลแล้ว
แต่จริงเราจริงๆย่าเป็นคนระมัดระวังตัวเองไหมฮะในเวลาจะใส่เครื่องประดับ
ใช่หนูเป็น คนระวังตัวค่ะเป็นจริงๆเป็นคนชอบเดินแบบเดินกลับบ้านเดินไปนู่นเดินไปทำนี่ก็จะไม่ใส่
อ่าฮะ อ่า ใส่เฉพาะเวลาออกงานอย่างเดียวเวลากิจกรรมไลฟ์สไตล์ปกติทั่วไปที่บ้านก็ไม่ได้ใส่ติดนิ้วตลอด
ไม่ยังไม่ชินค่ะก็เลยไม่ได้ใส่ติดนิ้วตลอด
อ่า แต่ก็คือระมัดระวังอยู่เนอะ
ใช่ค่ะเป็นคนระวังอยู่แล้ว
มีความกังวลไหมว่าถ้ากลัวว่ามันจะหายหรือว่าชำรุดหรือว่าอะไร
ไม่ค่ะมีแล้วต้องใช้ให้คุ้มค่ะ
เออ
อย่างนี้ตอนนอนใส่ด้วยไหมคะ
ฮะ
ตอนนอนใส่ด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ตอนนอนวางไว้ข้างเตียง
เออ
ตื่นมาจะได้เห็น
เออ
อันนี้ย่าตั้งใจใส่เพื่อให้พี่ณเดชน์เขาแบบรู้ว่าเราอะไรเนี้ยใช่ปะเอาจริงๆแล้ววัตถุประสงค์แรกเลยอะ
อ่า
เอา
อ่า
ประมาณนั้นค่ะจะได้แบบ คนจะได้รู้ว่าเรามีเจ้าของแล้ว
ว่าเรามีเจ้าของ อ๋อ
แล้วจริงๆเราก็รู้สึกดีใจที่ มี มันใหญ่ดีด้วย
อ่าแต่รู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนพี่ย่าใส่ใจเรื่องความรักมากขึ้นเนาะ
ย่าเหรอคะ
เออเหมือนใส่ใจเรื่องความรักมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ในระดับหนึ่งค่ะ
อ่า
แต่ว่าจริงๆย่าก็เป็นคนที่ใส่ใจอยู่แล้ว
อ่าฮะ แต่เหมือนว่าดีกรีมันเพิ่มขึ้นตั้งแต่แบบมาว่ามั่นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม พยายามค่ะพยายามค่ะแต่ก็ยังไม่ได้แบบ
อ่า
ยังไม่ได้เต็มที่เพราะว่าทำงานแบบเอาจริงๆนะคะแทบจะไม่ได้เจอพี่ณเดชน์เลย ค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วยังช่วงนี้เจอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
นานๆทีจะได้เจอกันนะคะ
อ่าฮะแต่คุยกันทุกวัน
ค่ะทุกวัน
อ่า
มันดูเหมือนเป็นของกันและกันมากขึ้นไหมคะเพราะว่ามีการขอแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็แน่นอนค่ะ
อ่าอ่าความความ
แน่นอนใช่ ของหนู
ความห่วงในตัวเขาลดหรือเพิ่มขึ้น
อืม ไม่รู้อ่ะ
เออ
เท่าเดิมนะคะ
เท่าเดิม
แต่อย่างไหนๆก็ห่วงแล้วเราเห็นภาพที่มันหลุดออกมาอย่างที่แบบว่าเป็นภาพไปเล่นในนั่นน่ะรัด
อะไรนะ
อะไรนะ ภาพที่มันรัดไอ้นั่นน่ะ
รัดเป้าอะเหรอ อืม
อ๋อเหรอ
ห่วงย่าห่วงไหมคะอืม ไม่หรอกค่ะจริงๆบางทีไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่ามันคือการออกกำลังกายเอ่ย
อยากให้มอง
you know
กันแล้วความห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ถามเอง
เอาจริงๆนะคะรู้สึกว่าห่วงน้อยลง
อ๋อ
yeah เพราะว่า เพราะว่าเขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว แล้วก็
กระดาษทิชชู่ลูก
หายไปแล้วว่าอ่อน ห่วงน้อยลงค่ะ เพราะว่า มันแบบชัดเจนแล้วว่าเขามีเจ้าของ
แล้วตัวพี่แบร์เองอะครับที่พวกเราทั้งคู่แบบว่า เร่งทำงานเร่งทำงานเพราะว่าเพื่อจะเคลียร์คิวให้กับงานของเราหรือเปล่า เราเลยไม่มีเวลาได้เจอกัน
จริงจริงจริงๆมันก็จริง ๆ เราก็แบบพยายาม push ให้ไปถึงจุดนั้น แต่ว่ายังไม่ได้ plan อะไรเลย เนื่องจากว่างานเยอะมากงานเยอะมากๆก็เลย
ยังไม่คืบเหรอ เออ
ค่ะแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
หมายถึงว่ามันมีคืบหน้าไปถึงไหนบ้างหรือยังแบบว่าแนวโน้มเรื่องงานแต่งคืบหน้า
เมื่อเราเริ่มคุยกันในระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่า <clears throat> ค่อนข้างมั่นใจว่า อีกสักพักหนึ่งค่ะ
เริ่มมีความเห็นไม่ตรงกันยังเพราะว่าคนแต่งงานมันส่วนใหญ่จะมีแบบความเห็นไม่ตรงกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมียัง
นิดหน่อยค่ะ
แล้วใครยอมใครแล้วใครชนะ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่
อ้าว
พี่ย่านะที่บอกว่าคุยกันนี่คือคุยเรื่องเกี่ยวกับดูโลกดูประเคราะห์เรื่องเลิกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมที่คุยจริง ๆ คุยขอโทษค่ะ จริง ๆ ที่คุยยังไม่ถึงเลิกด้วยซ้ำค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงเลิกใช่ไหม
แค่คุยว่า จะกี่งานอะไรอย่างงี้ใช่
แต่กี่งานหมายความว่า
ที่ไหนยังไง plan หรือ
ก็
กี่ครั้งอย่างนั้นเหรอย่า
ยัง
เพราะว่าที่ย่าอยากทำคือที่นอร์เวย์ค่ะ
อยาก ที่นอร์เวย์
พี่แบร์ก็น่าจะต้องที่
ที่ไทย
ขอนแก่นใช่
หลักๆก็ต้องมีสองที่แน่นอน
ก็ได้ถึงสองที่แน่นอน
ใช่ค่ะก็เลยยังแบบถกเถียงกันนิดหน่อยว่า
อ่า
สุดท้ายแล้วจะกี่งาน
ย่าอย่างเงี้ยย่าต้องเคลียร์คิวพอสมควรในการที่แบบช่วงนั้นจะอาจจะต้องว่างไปเลยสักครึ่งปีอะไรเงี้ย
เอาจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์คิวอะไรเลยด้วยซ้ำค่ะแบบทำงานไปก่อนเดี๋ยวค่อย
อ่าฮะ
<laughs> เดี๋ยวค่อย รอให้แบบพร้อมกว่านี้ใช่ใช่
ต่อใกล้เวลาแต่เรากะไว้ไหมว่าช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยัง
ยังเลย
ค่ะเพราะว่าทุกงานที่เรารับผิดชอบตอนนี้มันยังไม่มีวันจบที่แน่นอน
ทำหรอกเหรอ
แน่นอนก็ยังต้องทำงานต่อไป
ใช่
เออแล้วพอฉันบินไปด้วยปกติฉันก็ไม่ได้อยู่กับเขาว่าน้องบ่อย
เหมือนพวกเราไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เลยเนาะพี่ย่า
ไม่ได้รีบขนาดนั้น
นะ
เพราะว่าปีนี้และปีหน้างานแต่งคนอื่นเยอะมากเลยอือหือ
อ๋อ ก็แสดงว่าภายใน2 ปีนี้ก็ยังปีนี้แล้วก็ปีหน้ายังไม่เจองานแต่งย่าหรือยังไง
อุ้ย เออ ก็ไม่ได้อยากรอนานขนาดนั้นแต่ว่า ยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้เลยก็ดูจังหวะเนอะ
ไปยัง
ย่าขาถามทริปแบบว่าณเดชน์ไปกับ
อ๋อ
พ่อตา
อ๋อ
เป็นไงบ้างเขามาเล่าให้ฟังยังไงบ้างยังไง
เออ
จริงๆ
พี่เอก
รู้สึกประทับใจมากๆในผู้ชายคนนี้ เพราะว่า พ่อย่าค่ะสำเนียงเขาแรงมากๆค่ะแล้วรวมถึงพ่อเพื่อนพ่อเพื่อนของพ่อค่ะก็แบบขนาดย่ายังฟังไม่ออกเลยค่ะเพราะฉะนั้นพี่เด็กไปคนเดียว อยู่คนเดียว แล้วอยู่นานมากเขาเก่งมากเขาแบบ like แบบทำให้รักมากขึ้นเป็นล้านเท่าที่เขาแบบ like เขากล้าหาญมากที่จะไปทำเพราะพ่อดุพ่อเป็นคนดุด้วยค่ะ
เออ ย่ามีโอกาสถามพ่อบ้างไหมว่ามีโอกาสคุยอะไรกันบ้าง
พ่อก็บอกว่าพ่อรู้สึกว่าแบบ พ่อแบบรักณเดชน์มากขึ้นแล้วแบบพร้อมที่จะแบบรับลูกชายมาอีกหนึ่งคน
เออ
มันเป็นทริปที่แบบว่าระหว่างลูกเขยกับพ่อตาเขาไปกระชับความสัมพันธ์อะไรกันเหรอ
มันเป็นเพราะเป็นนั่นย
หนูว่าเขาน่าจะอยากแบบใช้เวลาด้วยกันเพิ่มขึ้นเพราะว่า <coughs> คุณพ่อไม่ได้มาเมืองไทยบ่อยค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยได้เจอกัน
พี่
พี่แม่กลับมาเล่าให้ฟังยังไงบ้าง
ย่า
พี่แบร์ก็บอกว่าเขาตื่นเต้นทุกวันเขาแบบไม่ได้หลับเลยทั้งอาทิตย์เพราะว่าแบบ
พี่
เนี่ย
ย่าเป็นเพราะอะไรพี่แบร์ถึงพี่เชื่อใจพ่อย่าได้แบบคือชื่นชมเขาอะไรเงี้ย
เอาจริงๆนะคะ ย่ารู้เกือบคนสุดท้ายเลยค่ะว่าเขาจะไปทริปนี้เหมือนว่าพ่อชวนนะเด็กก็โอเคไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
หนูว่าแค่การที่เขากล้าที่จะไป
เอออะไรที่ทำให้พ่อประทับใจพี่ณเดชน์ที่คิดว่าในตัวพี่ณเดชน์มันมีอะไรดีที่แบบว่าเอ้ยพี่เชื่อใจพ่อเราได้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็พ่อก็รักแล้ว จริงๆณเดชน์เป็นคนน่ารักอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ไอ้ใครเจอก็รักอยู่แล้วอ่ะ
ก็เลยโอเคก็กับพ่อเข้ากับพ่อ
โอเคค่ะ เข้ากันได้ดี
แล้วพี่แบร์ได้มาบอกไหมเคล็ดลับเอาตัวรอดของเรื่องสำเนียงพี่แบร์ทำยังไงถึงเอาตัวรอดกับทริปนั้นน่ะยิ้มไว้ก่อน
ยิ้มไว้ก่อนยิ้ม หัวเราะแล้วก็
เออ
เออ
yes
เออ
ในช่วงนั้นที่เขาแท็กมาหาเราไหมว่าอันเนี้ยหมายถึงอะไรหรืออะไรมีไหม
อะไรเออ
มีถามไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ เขาเอาตัวรอดได้เขาเก่งมาก
ก็จะ
ย่าตอนได้ยินแบบพี่แบร์บอกว่าพ่อตาเรารู้สึกยังไงบ้างเรียกพ่อตา ก่อนหน้านี้ไม่สัมภาษณ์
ย่าเข้าใจเขาพูดตามไหมเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เรารู้สึกยังไงรู้แบบ
เหมือนมันเป็นความครอบครัวมากขึ้น
ความเป็นครอบครัวเออ
อ๋อ
ค่ะ
ก็ดีค่ะ <laughs> ก็ดีค่ะก็จริงๆจริงๆที่บ้านทุกคนก็แบบชื่นชมณเดชน์กันอยู่แล้ว
ก็ดี
ก็เลยไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกใจว่า
เขาไม่ได้มีซุ่มทำเซอร์ไพรส์อะไรกับเราใช่ไหมระหว่างคุยกับคุณพ่อแล้วตัวพี่แบร์เอง
ไม่มันไม่มีเซอร์ไพรส์แล้ว
เออ
เพราะว่าขอแล้ว
อ๋อ
เราไม่สามารถจับได้แล้วเนาะ เพราะเราเป็นคนที่แบบมี sense แรงเรื่องการแบบว่าใครเซอร์ไพรส์เราไม่ได้อะ
เออก็เออ
อ่า แต่มันไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีกลิ่นแล้วใช่ปะ
ไม่มันต้องไม่มีแล้ว
เออ
เพราะว่าเขาขอแล้วที่
เขาอาจจะถ่าย VTR เขาอาจจะถ่าย VTR งานแต่งไง
โอ้
เรายังไม่ได้คุยเรื่องงานแต่งเลยถ้าทำอะไรเราต้องคุยกันแล้ว
เออ อ่า
ถ้ามีเซอร์ไพรส์โกรธนะ
อ่า เพราะเราจะได้เต็มตัวไว้ก่อนถูกไหมถ้าเกิดมีอ๋อ
เผื่อหนูไม่ชอบ
อ่ะแล้วแม่แก้วเขาพูดต้อนรับเรายังไงบ้างในฐานะว่าที่ลูกสะใภ้
หนูเป็นลูกสาวในบ้านนั้นมานานมากแล้วค่ะใช่ค่ะก็ดีใจก็แบบมัน official มากขึ้น
พอกลับมาหลังจากที่ขอแต่งงานแล้วมันมี meeting ครอบครัวค่ะวันนั้นอ่ะได้คุยอะไรกับที่บ้าน
ก็ จริงๆแค่เป็นการ celebrate ค่ะเพราะทุกคนรู้กันอยู่แล้ว
แม่คือเก็บเงียบ แม่คือเก็บความลับเก่ง
ใช่ค่ะอ๋อ ค่ะ ใช่ใช่ใช่เก่งมากค่ะ
เขามีแบบว่าให้พรอะไรยังไงให้ไหมคะพูดให้พรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่ได้ให้เต็มที่ค่ะแต่ว่า รอวันจริงก่อน
เออ